เป็นอีกหนึ่งงานสำคัญของตระกูลธุรกิจชื่อดังภิรมย์ภักดี ที่สร้างความอบอุ่นและความปลื้มใจให้กับทุกคนในครอบครัว เมื่อมายด์ ลภัสลัล นักแสดงสาวคนสวย เข้าพิธีหมั้นกับแฟนหนุ่มทายาทหมื่นล้าน พาย สุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดี โดยมีคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น และที่พิเศษไปกว่านั้น นักแสดงตัวแม่อย่างนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี ก็ไม่พลาดที่จะไปร่วมในงานครั้งนี้ พร้อมโพสต์คลิปช่วงเวลาน่าประทับใจลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความสั้นๆ แต่แสดงถึงความรักที่มีให้กับน้องสะใภ้ว่า Congrats nakaaaa บรรยากาศภายในงานหมั้นมาในสไตล์เรียบหรูดูแพง สมฐานะบ้านสิงห์ เจ้าสาวมายด์ ลภัสลัล สวยสง่างามในชุดสีขาวสะอาดตา ขณะที่เจ้าบ่าวพาย สุนิษฐ์ หล่ออบอุ่นในชุดสูทสุดเนี้ยบ ทั้งคู่ยืนเคียงข้างกันด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรัก ก่อนหน้านี้แฟนๆ หลายคนก็ได้เห็นความสัมพันธ์อันดีของสองสะใภ้บ้านนี้ ผ่านภาพรวมตัวครอบครัวที่มายด์และนุ่นยืนเคียงข้างยิ้มหวาน จนถูกชื่นชมเรื่องความสง่างามและวางตัวดี สมกับเป็นสมาชิกครอบครัวภิรมย์ภักดี งานนี้แฟนๆ แห่ร่วมยินดีแน่นโซเชียล และลุ้นภาพงานวิวาห์สุดอลังการว่า เมื่อไหร่จะมีข่าวดีต่อเนื่องอีกครั้ง ทีมข่าวบันเทิงสนุก .com ขอร่วมแสดงความยินดีกับคู่ใหม่แห่งตระกูลสิงห์ มายด์ พายด้วยนะคะ